นี่นะครับ อันนี้จะเป็นชิฟฟ่อนใบเตยซ่อนรูปนะครับ เพราะว่าเราได้ทำการซ่อนลูกชิดเข้าไว้ข้างในแล้ว นี่น่ากินมากๆ โอ้โห มีความนุ่มครับ เดี๋ยวเตรียมส่วนผสมของแป้งก่อนนะครับ ผมใส่ไข่แดงลงไปครับ อันนี้เป็นไข่ใหม่นะ เบอร์สองครับ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะครับ เป็นน้ำตาลทรายเบเกอรี่นะ เม็ดจะละเอียดหน่อย ตีส่วนผสมทั้งสองอย่างให้เข้ากันดีเลยครับ นี่นะครับ ส่วนผสมของไข่แดงกับน้ำตาลเข้ากันดีแล้วนะครับ ผมก็จะใส่ในส่วนของนมข้นจืดลงไปเลยครับ ตามด้วยนมสดครับ คนให้เข้ากันสักนิดนึง จากนั้นนะครับ ผมก็จะทำการร่อนแป้ง ใส่แป้งเค้กครับ ตามด้วยเกลือ ผงฟูครับ ร่อนแป้งลงไปก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ผงใบเตยลงไปนะครับ คนส่วนผสมให้เข้ากันครับ เดี๋ยวผมขูดแป้งข้างๆลงมาหน่อยนะครับ ส่วนผสมของแป้งกับนมเข้ากันดีนะครับ ผมก็ใส่น้ำมันพืชลงไปครับ คนส่วนผสมให้เข้ากันเลย โอเค ส่วนผสมของแป้งนะครับ เข้ากันดีแล้ว เดี๋ยวเราพักไว้ไปตีเมอแรงกันครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาตีเมอแรงนะครับ อันนี้เป็นไข่ขาวนะครับ ผมใช้ไข่ขาวเบอร์สองนะครับ เป็นไข่ใหม่นะ จากนั้นก็ใส่ cream of tartar ลงไปครับ เราจะตีให้ขึ้นฟูเลยนะครับ แล้วจะค่อยๆใส่น้ำตาลทรายลงไปนะครับ ค่อยๆใส่น้ำตาลทรายลงไปนะครับ เป็นน้ำตาลเบเกอรี่นะครับ แบ่งใส่เป็นสัก สามสี่ รอบก็ได้นะครับ นี่นะครับ นี่ เราก็ได้ตั้งยอดนะครับเป็นยอดที่แบบปากเหี่ยวแบบนี้ นะครับสังเกตก็คือเวลาที่เราตีเนี่ยมันจะเริ่มหนืดมือนะครับอ่าอันนี้ก็ใช้ได้ละ เดี๋ยวเรานำมาผสมกับส่วนผสมของแป้งนะครับนี่นะครับผมก็นำเมอแรงนะครับ ตักใส่ที่ตัวแป้งเค้กนะครับ แล้วเราก็ ตะล่อมให้เข้ากันนะครับ นี่นะครับเราก็ตักเมอแรงนะครับมาใส่ในส่วนผสมของแป้งนะครับ สวยเลย นะครับ แล้วก็ตะล่อม นะครับ โอเคตอนนี้ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะครับเดี๋ยวเราตักใส่พิมพ์เลยครับเราก็ตักใส่ถ้วยจีบกระดาษเลยนะครับถ้วยจีบที่ใช้เป็นรหัส สามสองหนึ่งเก้า เอ นะครับ จากนั้นนะครับก็ใส่ลูกชิดลงไปเลย เสร็จแล้วนะครับนำเข้าเตาอบเลยครับ ผมก็จะอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาไฟล่างบน เป็นเวลา สามสิบถึงสามสิบห้า นาทีอบชั้นล่างสุดเลยครับ ตอนนี้ผิวด้านบนสวยแล้วนะครับผมจะเปลี่ยนเป็นอบไฟล่าง หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเป็นเวลา สิบ นาทีครับ ตอนนี้ผมอบไฟล่างมาครบ สิบ นาทีแล้วนะครับเดี๋ยวเราเช็คในส่วนของเค้กเรานิดนึงนะครับ ระวังไอร้อนด้วยนะ จิ้มไปตรงกลางครับ นี่ฮะ ไม่มีเค้กติดที่ปลายไม้นี่นะครับก็เดี๋ยวนำเค้กออกจากเตาอบได้เลย ก็เดี๋ยวเราจะต้องนำออกจากฐานนะครับเพราะว่าฐานมีความร้อนนะเราก็นำออกมาผึ่งไว้ในตะแกรงนะครับ
Ba ba da ba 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 da ba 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 da ba da ba da ba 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 ba
เวลาเราขายนะครับ เราก็อาจจะแพ็คกล่องละสองชิ้นก็ได้แบบนี้นะครับ นี่ นะครับ นี่ก็จะใส่ได้สวยงาม กล่องที่ใช้นะครับจะเป็นรหัส ที พี สามหนึ่ง นะครับ ก็ใส่ได้สองชิ้นพอดี เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับชิฟฟ่อนใบเตยซ่อนรูปของเรานะครับ ก็เราก็ซ่อนลูกชิดอย่างดีเลยนะครับ <laughs> น่ากินมากๆ แล้วก็นุ่มมากๆ เดี๋ยวผมไปคำนวณต้นทุนให้ดูนะครับว่า ชิฟฟ่อนสูตรนี้เนี่ยเวลาเราขายเราขายเป็นแบบนี้นะ อ่าเป็นแพ็คละสองชิ้นแบบนี้ ต้นทุนต่อกล่องเท่าไหร่ดี แล้วเราจะขายเท่าไหร่ดีครับ ท้ายคลิปนี้เรามาคำนวณต้นทุนของชิฟฟ่อนใบเตยซ่อนรูปกันหน่อยนะครับ จะเป็นชิฟฟ่อนใบเตยลูกชิดนะครับ วัตถุดิบทุกตัวเนี่ยผมใส่ค่ายิวไปนะครับ ค่ายิวคือปริมาณวัตถุดิบจริงที่เราสามารถนำมาใช้ได้นะครับ จะมีค่าเผื่ออื่นๆให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ค่าเผื่ออื่นๆจะประกอบไปด้วยค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าแก๊ส ค่าจิปาถะ ค่าบรรจุภัณฑ์ หรือค่าอื่นๆที่เราไม่ได้ใส่ไว้ในตารางด้านบนนี้นะครับ จะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นทุนที่ใช้ไป สูตรนี้นะครับทำได้ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า ชิ้นนะครับ ต้นทุนต่อชิ้นอยู่ที่ ห้าบาทหกสิบสอง สตางค์นะครับ มาดูราคาขายกันหน่อยนะครับ สมมุติว่าผมต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาขายในกรณีที่วางขายตามร้านเบเกอรี่นะครับ ราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่ สามสิบสองบาทเก้า สตางค์ ถ้าร้านเบเกอรี่ขายกล่องละ สามสิบ นะครับ ก็จะได้กำไร สิบแปดบาทเจ็ดสิบเจ็ด สตางค์ อ่ะแล้วถ้าเกิดบอกว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดอยากจะขายในตลาดนัดล่ะ ต้นทุน ห้า บาทกว่าๆเนี่ย ขาย สอง ชิ้น ยี่สิบ ได้ครับ อ่ะ สมมุติผมขาย ยี่สิบ บาท ผมก็จะได้กำไรประมาณ แปด บาท เจ็ดสิบเจ็ด สตางค์ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ก็สำหรับเมนูนี้เป็นเค้กง่ายๆนะครับ เราสามารถเปลี่ยนจากลูกชิดเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับ เช่นอาจจะใส่เป็นมะพร้าวอ่อนก็ได้นะครับ ใส่ลูกเกดแอลมอนด์ตามที่เราต้องการเลย ก็ลองนำสูตรนี้ไปทำขายดูนะครับ